ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับคุณผู้ชมช่วงตอนบนของประเทศเนี่ยอากาศหนาวกับมีฝนบางแห่งในขณะที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องนะครับติดตามทั้งหมดในสถานีอากาศ NBT กันครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทางตอนบนช่วงกลางวันฟ้าโปร่งอากาศร้อน ช่วงเย็นถึงเช้ามีหมอกอากาศหนาว ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่องยาวไปครับ สภาพอากาศช่วงนี้นะครับ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศและทะเลจีนใต้ทำให้ตอนบนมีอากาศหนาวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนภาคใต้ยังมีฝนทั้งสองฝั่งแต่จะตกหนักที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย สาเหตุก็มาจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตลอดทั้งช่วง ส่วนทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ถ้ามีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรครับ และในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง มีแนวโน้มว่าจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกของประเทศอินเดียในช่วงวันที่ 4-5 ธันวาคมนี้ ซึ่งไม่ได้มีผลต่อสภาพอากาศในบ้านเรานะครับ แต่ใครที่มีแผนเดินทางไปบริเวณนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะออกเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ ไปติดตามสภาพอากาศรายภาคกันต่อครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากที่ตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และพะเยา อุณหภูมิเฉลี่ย 18-34 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากที่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิเฉลี่ย 19-34 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิเฉลี่ย 23-34 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิเฉลี่ย 24-34 องศาเซลเซียส มาต่อกันที่ภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงและมีฝน 10% ของพื้นที่ ส่วนมากที่ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิเฉลี่ย 24-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนยังเยอะอยู่ถึง 80% ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิเฉลี่ย 23-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนมากที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิเฉลี่ย 23-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ถ้ามีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ อากาศจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนก็ไร้กังวลถ้าไม่พลาดสถานีอากาศ NBT นะครับ สวัสดีครับ